หวัดดีกันนะครับทุกคนในเกม Marvel Lego นะครับ Marvel Lego นะครับในภาคแรกนะครับ แล้วก็มาอยู่กับทูนี่ไฟกางเกงในตัวเดียวนะครับนั้นเราก็ไปเริ่มกันดีกว่าครับขั้นแรกคือ ขับเรือครับไปแล้ว เดี๋ยวเข้ากัปตัน ไปไงวะเนี่ยฮะ อ้าวไปขับเองอ๋อขับให้ขอบคุณครับ คนรวยก็อย่างนี้แหละนะนะขับเองสบาย เฮ้ยเหนื่อยใจจริงๆเลย
Hey, I'm walking.
ผมไม่ได้ชนนะบอกไว้ก่อนคนอื่นชนผมไม่ได้ขับนะบอกไว้ก่อนโอ้เอา เออได้เรื่องไหมวันนี้
Wow, this is embarrassing. I left my keys in my other suit.
เฮ้ยโย
Is there another way to open it?
อีกทีปิ้ว
Sure. We just need to think outside the box a little.
โทนี่ขัดการสิ เข้าบ้านครับพี่
Stark Tower dominates the Manhattan skyline as either a highly advanced technological research facility or a giant monument to its owner's ego.
เฮ้ ย ง่วงนอนแล้วผมเนี่ย
Depends who you ask.
แล้วคำแปลอยู่ไหนนะฮะ
Did I ever tell you about my party armor? It was designed like a tuxedo
เฮ้ย
for more formal battles. Honey, I'm home. What's with the hostile welcome? Jarvis, it's me. Your boss man?
Intruder alert. Security activated.
งานมาอีกแล้วครับพี่
Intruders? Jarvis, security override command Tango Oscar Sierra three nine six three.
ตำรวจมัน มันลอยได้ใช่เห รอ ไม่อยากจะเชื่อ เลย
We're gonna have to fight our way in.
Someone must have hacked my systems. That's the kind of thing I do to other people. What the?
ง่ายดีนะพวกเอง เอ๊ะเป็นไรเนี่ย อย่ากระตุกให้พี่เห็นอีกนะน้อง บินได้นี่ง่ายเลยครับ
Great.
พี่
If Jarvis has been hacked, then I can't trust my suits either.
แป๊บหนึ่งนะ ทำไมมันไม่มีฟับออกมาเนี่ยฮะ ฟับพี่อยู่ไหน อย่าคิดแปลกๆใช่นะ ผมขอร้องละ ฟับอยู่ไหนจ้าไม่ใช่ภาษาจีนภาษาอังกฤษครับพี่น้อง อ๋อช่วงวันหยุดนี้ก็ต้องรีบๆอัดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันไม่ค่อยมีนี่คำบรรยายไหนวะ อ๋อ นี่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  เสียงดังไปนิดนึงครับ โหมด ดูค่าควบคุมนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก เดี๋ยวแค่ห้าพอครับ มันดังไปนิดนึง
All of them? They're all connected to the mainframe, except for one of them. Is there any way to turn off these lasers?
เฮ้ย นี่นะ เดี๋ยวผมค่อยปรับ frame rate แล้ว
No,
ก็ระบบอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ
not in full lockdown.
แบบ ก็ได้ง่ายๆหน่อย
We might be able to disrupt their pattern buffers, though. An interface terminal.
เพราะเรื่อง เหมือนเครื่องมันรับไม่ไหวครับ คือออกกันแรงนะแท้ถ้าฝึกแล้วไม่ไหวนี่นะ นี่นะ เครื่องจอมันกระจอกมาเนี่ยฮะ ไม่น่าใช่พี่บอกว่าแรง เฮ้ย เดี๋ยวค่อยเช็คอีกทีหนึ่ง ถ้าคอมพังค่อยซื้อใหม่จบเรื่องรอเล่นอันนี้ไม่ใช่ ยังไม่มีเงินซื้อคอมใหม่เลยนะคอมทั้งเครื่องเลย กับการหน้าจออย่างเงี้ยครับ ตัวไอตัวเครื่องนี้ต้องเก็บไว้นะครับ ตัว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 จอเนี่ยต้องซื้อใหม่ เปลี่ยนหน้าจออะไรเงี้ยนะครับ ปรับปรับให้มันดีขึ้นอย่างงี้นะครับ เพื่อให้รับ เอ่อ ตัวที่มันดีๆหน่อยได้ ปรับซ่อมไปหรือซื้อใหม่มันอาจจะง่ายกว่าก็ได้นะครับ อันนี้ไม่รู้ ค่อยคิดอีกทีหนึ่ง ผมก็จำราคาไม่ได้แล้วนะครับ มันลำบาก หรือหรือไม่ก็เราก็มีวันในไวรัสในเครื่องมากไปครับ จน จนมันอย่างเงี้ยแหละ เออ โอ้ย อ๋อได้แล้วครับได้แล้ว เฮ้ย ประกอบช้าช้า โทนี่เคลียร์ แมป ตึ๊ด ตึ๊ด ทำไมอ่ะ ได้แล้วครับ อ้าว โอ้ย
That kinda did it. We can get past if we
แฮ่ช็อต กัปตัน อุ้ยสวัสดี ไม่ได้เจอกันนานเลยแอะ เดี๋ยวกัปตันอเมริกาคนนี้จัดการเลยเฮ้ย ยงพังป่ะอ้าว อ๋อให้อันพังกันแล้วถูกแล้ว เป็ด ไปอีกหนึ่ง
Right. Problem. I need my key card to unlock the suit.
เก็บเงินกันนะพี่ เงินไม่ค่อยมีใช้
And you don't have it. It's just over there,
ต้องรีบ ประกอบอุปกรณ์ครับเรื่องชุดเกราะ
on the other side of that sealed door.
ปวดหัวนะครับช่วงนี้ ช่วงนี้ผมอาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับ เรื่องเออผมแบบปวดหัวในช่วงนี้ครับบ่อยๆนะครับ น่าเพราะว่าไอ้นี่ครับเถียงกับชาวบ้านเจ้าช่องเขาบ่อยนะครับฟังชาวบ้านเจ้าช่องเขาพูดบ่อย เลยเกิดอาการไมเกรนขึ้นจนได้นะครับ เพราะนั้นมันชุดเกราะเป็นจูเลียตของเอ่อไอ้นี่เพเปอร์พอตนี่นะ ปุ๊บ มาร์ควัน
Much better. A little old-fashioned by my standards.
มีตั้งหลาย mark ไม่ใช้ใช้แต่ mark นี้โอ้ยชีวิต เออเป็นก็ได้ โอ้โหมาเพียบเลย พวกคนเอ่ออาดิตกินเลียนนะครับ เป็นแมกมาจนได้ บินไม่ค่อยขึ้นครับพี่ แต่คงมีดีอยู่บ้างอะเนาะ ไอแลนโด คะแนน ก็ใช้ได้ เตะกำลังยิงครับ ยิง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  เฮ้ยนี่นะ นี่ไงหาเรื่องเอาโหเงินเพียบเลย โอ้เงิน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  เงิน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  ปุ๊บ มาแก อะไรหาเรื่องเหรอเราก็มีนิ้วเหมือนกันนะแต่นิ้วไม่ค่อยขยับได้ เฟฟก่อนครับ ขั้นแรกของเกมนี้ครับคือการเฟฟแล้วก็เฟฟ ไม่ไอปืนไฟครับ ไม่ใช่คลื่นเออรังสีพลังงานนะครับแบบเอาตอนนะครับ แมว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  เดี๋ยวช่วยให้เอ่อคุณลุงสแตนลีย์ มาช่วยแล้ว ก็ช่วยไงดีวะเนี่ยฮะตอนนี้ใช้แฟนแมนครับ ผมต้องใช้ครับนั่นนะครับไม่มีแฟนแมนก็ใช้ไม่ได้ครับ ปั้นนอนนอนนอน หุ่นยนต์บังคับเล่นอ้าวใครมาเนี่ยฮะ เดี๋ยวจัดให้เออหาเรื่องเหรอ ฮะ ไอ้พวกนี้มันจริงๆเลย อะไรจาวิท มีปัญหาเหรอ ใช้กระทะกันร้อนแทน เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ ในยอโล่เลยอือ อะไรลุกขึ้นเนาะอือกระทากแทกเลย นี่ไงนี่ไงอ้าวไม่ไปครับนี่ไง อ้าววะ
This is one impressive building, Mister Stark.
ไอ้พวกนี้นี่มัน จริงๆเลยนะ
Now that's what I call a
เออบินไม่ขึ้น เดี๋ยวเคลียร์กันการเองจะน้องจู้ จาวิทอีกแล้ว เฮ้ยเหนื่อยใจมันจริงๆ จาวิทจำไม่ได้เหรอใครเป็นพ่อแท้จริงของนายเนี่ย ฉันไง ผิดครับพี่ เวลาขึ้นมาแล้วโทนี่ เฮ้ย นี่นะ ปุ๊บ ไอ้โทที่ไอ้โทนี่มันขึ้นมาทำไมนะฮะ อยากรู้จริงๆ เก็บเหรียญกันครับ เอ่อตึ๊ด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  ตรงนี้ได้ไหมโทนี่เคลียร์เฟ่ เฮ้ย I am the lock นี่นะ มันไม่ร้อนเกินมันมันไม่ร้อนพอครับ จุดเกาะอีกมาร์กหนึ่งนั่นเองครับ วินขึ้นมาแล้ว ตอนนั้นมันฝูงไปนิดนึงนะครับมันเลยขึ้นไปไม่ได้ ยิงเลย พังครับพี่น้อง ปุ๊บ โอ้โหมันทำลายของเล่นเพียบเลย อีพวกนี้เนี่ยมันจริงๆเลย ทำอะไรทำอะไร หาเรื่องเหรอ ยิงไฟครับ เฮ้ยอ่ะ นี่นะโยนหิงเลย นี่อ่ะ ต้องให้มันร้อนขีดปุดครับจุดอ่อนคือก็มันก็คันความร้อนก็จริงนะแต่พวกนี้มันก็แพ้ความร้อนเหมือนกันครับคือถ้าความร้อนเกิน overheat ไปเนี่ยมันก็แย่นะครับ ถ้าตามในหนังบอกมานะครับ นี่ไงนี่ไงน้องไอ้น้องกัปตัน
This might require some extra muscle power.
ไม่ได้นะครับมันไอ้นี่มากมากไปนิดนึง ตึ๊ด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  อะไรกันเนี่ย ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้ครับ นอกจากต้องใช้สไปเดอร์แมนหรือ โอ้ย ใครจะไปรู้แล้ว เกาหัวเลยผมเนี่ย อือหือ เอาเลยกัปตัน ผมรู้คุณทำได้ ทำไมต้องมีสองขีดด้วยนะไม่เข้าใจเลย หรือมันทำได้ทั้งสองขีด ก็น่าลองนะ แต่ไม่ทันละ ไม่ได้ลอง แล้วอีดิมทำอะไรนะฮะ ยืนรอแล้วเหรอ น่าใช่ อุ๊ย อะไรอะ หวัดดีตัวเอง เฮ้ย อ๋อ อืม The light เก็บเงินครับพี่ โคตรขนลุกเลยจาวิทมองอยู่เนี่ย โอ้ย ในเวลาปีนสองคนครับพี่น้อง ไปเลยครับพี่ เฮ้ย เหนื่อยใจ
Apologies, sir. My systems are being overridden.
Wow, that is so cool.
เฮ้ย หมุนกับดักได้ด้วยเว้ย เพิ่งรู้ เฮ้ย ชุบปุ๊บ จึงเทพ เฮ้ย ชีวิตเราก็ตัวละครขี้อูดได้ชัด นี่ไง นี่ไง เจาะคอเลย
On the wall, do we have something that would fit in that?
เฮ้ยอ่ะ เฮ้ย นี่ไง เอามาธรรมดาต่อยนี่แหละ มัน จาวิททำงานได้ครั้งครับ ระบบรวนแล้วก็กลับมาเหมือนเดิม
Security system partially restored. Requesting immediate deployment of Mark forty-two suit.
Time to suit up.
อ๋อต้องเป็นโทนแมนไอรอนแมนครับ เปลี่ยนชุดเฮ้ย มอร์กปีสองเฮ้ยใช่เหรอวะ เฮ้ยใช่เหรอ ผมจำไม่เห็นได้เลยว่าใช่ไหมฟองด้วย เพิ่งรู้แล้วเนี่ย เอ๊ะเขาก่อนผมไม่ได้เช็คไง เออเออเออแปลกดี แป๊บหนึ่งนะ ผมขอไอ้นี่ก่อน เอาเข้าของก่อน ความสามารถของมาร์คหน่อยเฟ้ นี่ไงหนึ่ง อยู่ใกล้ไปนิดนึงครับ มันร้อนไม่พอ เฮ้ย ตลกดีแฮะ เหลืออีกสองครับ บินขึ้นไปเฟ่ โอ้ยได้แล้ว เจาะทะลวงเข้าไปเลย ปุ้งเฟดปิงหนึ่ง เอ้ยกันหนึ่งอยู่ไหนนะฮะ เอ๊ะต้องหาหน่อยครับ ตรงนี้ไม่น่าใช่นะครับ ตรงนี้ก็ไม่น่าใช่ ทุกคนจำได้ไหมอยู่ไหนบ้างเนี่ยฮะ ผมจำไม่ได้ ผมลืมโถ่เอ้ย บิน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  เอ๊ะเหลือมีอยู่แค่นี้นะ ผมแค่ขี้เกียจกลับมาเล่นใหม่อีกทีนึงครับ ผมเบื่อ อยู่ไหนนะ ไม่มีฮะ ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ก็เอาไปแล้ว ตรงนี้ก็ไม่มีครับ ไม่มีนะ ตรงนี้ไม่มีนะ อ๋อจำได้แล้วตรงนี้ตรงนี้ไง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เออ ชีวิตหลงลืม
Try using your laser to cut a shape out of that.
ป้างได้ครบห้าครับพี่น้อง ปานอ้าว ปกครับหน้าตัวเองกันได้ หน้าเศร้าจริง ขึ้นมาแล้วโทนี่เอ้ยสตีฟ ฉันหูแล้วมันทำไมเราฮะ
Arc reactor storage access granted.
Mm.
Loki,
Huh?
stand down!
My insincerest apologies, but I need a source of high power at low cost.
Well, you are stealing from the best.
That's not the only thing we've stolen.
Where are you going?
Never trust a demigod.
เฮ้ย ไปเร็ว เสียงเปลี่ยนไปก็ได้นะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจไม่ชัดหรืออะไรก็ขอโทษนะครับ อย่างเท่
It's time to teach you so-called
เฮ้ย ล็อกผลได้
Avengers a lesson.
แมนดารินสองคนกับตัวจริงกับตัวก๊อปเหรอฮะ
Enough, Tangerine. Tired of it.
จะเอาเหรอ เฮ้ย แล้วพลังงานหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงระเบิดครับพี่ ยิงแม่นมาก จัดการเลยกัปตัน โอ้โห กัปตันเอ้ย เฮ้ยเนาะ
You should have anticipated this, Stark.
นี่ไงนี่ยิงอ๋อ เฮ้ย เฮ้ย กัปตันอเมริกาผู้ลืมโฉม โอ้โห ไม่ ขึ้นไม่ได้ครับ โอ้ยเหียด เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวเคลียร์ทีเดียวให้จบเลยครับ นี่ไง บินไปไกลเลยครับอย่างเงี้ย ปิ้ว นี่ไง ค่อยมีประโยชน์ขึ้นมาหน่อย นี่ไม่ไงหมดยัง ยังเหลืออีกเหรอ มีไว้ทำไม หมด
Heroes, there is still no such thing.
ไม่ไง อีกทีหนึ่งครับ เฮ้ยเออ เงินเต็มที่ครับผม ขอเฟฟกันนะ เงินเฟฟตอนนี้นี่นะโอ้ยเครียด ไม่ไง คือถ้ากระโดดตีของไอรอนแมนกับของกัปตันมันจะของกัปตันจะดีกว่านะฮะเพราะว่าของไอรอนแมนนี่มันรู้สึกอึดอัด แต่แปลกๆ เดี๋ยวโลตีโชว์เลยไม่นะอือกลับมาได้ไงวะ โคตรไม่เป็นกฎฟิสิกส์เลย เพิ่งเห็นครับเกือบไม่ทันแล้วไง ได้แล้ว ผมมาช่วยแล้วกัปตัน นี่ไงยิงอัดหน้าเลยบองเทง
You could never conceive of my vision for mankind.
เฮ้ยนั่นมันฮักบัตเตอร์นี่ หว่า
Now I shall turn your own weapons against you. Get them!
ดูดูดูมันดูมันดูมัน ก็เอาเหรอฮะ อี ชุด
That the Hulkbuster armor? Yep. And that will let him do anything the Hulk can do?
เอาชุดเกราะเรามาทำลายตัวเองเองนี่นะ
Yep.
โอ้โหเอาแมนฟิงมาก เฮ้ย ระเบิดไม่ตายเลย หมดครับ ยิงแบบมุมรัวครับโอ้ ยิงไงก็โดน เฮ้ย จบ อย่างง่ายๆอีกแล้วตามเคย เฮ้ย นี่ไงก็เอาเหรอฮะยิง ทำไม่เข้าเออ
Party protocol activated.
เอาบินบ้างอ่ะ โอ้ยโหโดนเตะ บอกว่าชีมาช่วยครับช่วยนั่นเลยก็มาช่วยครับ กัปตันโยนโล่เลยนี่ไงไม่เข้า ลุยเลยพวกเรา ดูพลังแห่งกัปตันอเมริกา โอ้ เฮ้ย โอเวนเจอร์เฮ้ย เกาะไอรอนแมนลมพลังเฮ้ยชุดพังเอาไม่นะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้เฮ้ย โอ้ยโดนเป็นแค่แมงวันเลย โอ้จู้ เฮ้ยเฮ้ยจู้ กัปตัน ผมช่วยประกอบให้ คุณต้องจัดการมัน เอาเลย เครื่องชุดพังอย่างเงี้ย I am the lock เฟร็ดแล้วครับ ยิงตรงกลางครับ มาแย่งชุดเกาะเขาจะว่าจะช่องเขาว่าจะโดนอย่างนี้แหละ
So, like my suit?
I have a soft spot for the oldies.
Oh. Why is it my tower can never stay in one piece?